สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้ผม จะมารีวิวนะฮะ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ปีห้าสี่นะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น เก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมปีห้าสี่นะครับ สีขาวมุกนะฮะพี่น้องท่านใดสนใจนะฮะโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับผม ที่อ่าที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ นี่นะครับเกียร์ออโต้นะครับสีขาวมุกนะครับผมรถปีห้าสี่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะฮะต้องการหารถใช้ไว้ขับนะครับส่วนตัวนะฮะ อ่านะครับ เป็นรถสีขาวมุกเกียร์ออโต้นะครับผมนะฮะรถปีห้าสี่นะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับ ปีห้าสี่นะครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้ พี่น้องท่านใดสนใจนะฮะมาดูก่อนนะครับที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมดูนะฮะ โอ้คันนี้นะครับประธานโทษนะครับเป็นปีห้าห้านะครับผม เกียร์ออโต้ปีห้าห้านะครับประธานโทษนะครับผม ปีห้าห้าปีสิบสองนะครับเกียร์ออโต้ปีสิบสองโทษโทษนะครับผม ผมยังไม่ได้ดู ในเพจนะครับ ปีสองพันสิบสองปีห้าห้านะครับคันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะฮะโทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเกียร์ออโต้ปีห้าห้านะครับผมนะฮะมัดจำวันนี้ส่งวันนี้มัดจำพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ดูโอปีสิบสองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างห้องเครื่องก่อนนะฮะสภาพดีนะครับคนคันนี้สภาพดีนะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันก่อนได้ที่ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผมเบอร์ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์นี้ครับตามด้วยภาษาอังกฤษคำว่า อาร์ ไอ เอ็น นะครับใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับ ประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะฮะน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับผม อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้านะฮะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกขาย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะฮะวันนี้เราอยู่อู่ช่างเนี่ยมารับรถแต่เช้าเลยนะครับเพื่อเอาไปล้างนะครับผม <coughs> ปีห้าห้านะครับผมปีสิบสองนะครับผมคันนี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะฮะก็ มาดูกันก่อนนะครับที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทปีห้าห้านะครับผม นะมาดูกันก่อนนะครับผม <coughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาต หยุดการถ่ายคลิปไว้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมท่านใดสนใจโทรมานะครับขอบคุณครับ